เบรกมือข้าง ภายในสวยนะครับไม่โทรมนะครับผม คันนี้นานๆจะเข้ามาทีนะครับดูระบบไฟนะครับผม จะกดสตาร์ทแล้วนะครับ อ่าครับผม เห็นว่าวัดลงวัดรอบอะไรขึ้นหมดนะครับ เข็มน้ำมัน แบตโวความร้อนยังไม่ขึ้นเข็มน้ำมัน ขึ้นปกติไม่สามแสนสองแท้นะครับผมตัวนี้ ระบบแอร์ติดนะครับผมไฟแอร์ติด ที่จุดบุหรี่อะไร ติดหมดเลยนะครับช่ององช่องแอร์เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว เดิมครับผมเดิมยัน เครื่องเล่นเลยอ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมตัวนี้ทีนี้ ฟังเสียงกันดูนะครับ อ่าตัดภาพมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับผม ดูห้องเครื่องดูฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้เดิม เดิมทุกตะเข็บเลยนะครับ รถไม่เคยมีเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชน ครับผม อ่าดูวัดที่ดึงน้ำมัน ดูกันชัดๆนะครับไม่ไอไม่ดันเลยนะครับผม อ่าดูกันชัดๆเลยน้ำมันไม่พุ่ง เสียงเครื่องหวานมาก อ่าดูระบบน้ำหล่อเย็นกันหน่อย ครับผม จะเห็นว่าน้ำนิ่งๆเลยนะครับผม น้ำนิ่งๆไม่มีฟองเลยนะครับ อ่าสนใจรถคันนี้เม้นมาต่อราคากันได้นะผมขับส่งได้ทั่วไทยนะครับ อยากมีรถสวยๆขับ ติดตาม ในช่อง YouTube ได้นะครับผมสวัสดีครับ